Fantastic.
เดทเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปชมหรือไปเที่ยวคาเฟ่ที่ เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติมากๆ แล้วก็เป็นคาเฟ่สไตล์ไม่เหมือนใครด้วย อยากจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางออกจากตัวตำบลท่าแร่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านของเราเองวันนี้นะคะ ก็จะไปที่อำเภออากาศอำนวย ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองเลยค่ะ แต่ว่าไม่ถึงนะ เราจะใช้เส้นทางไปอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้อากาศก็เป็นใจนะคะ ไม่แดดไม่ร้อนมากเกินไปอย่างเป็นเพราะเราออกแต่เช้าด้วยค่ะกิจกรรมในรถก็จะมีฟังเพลงร้องเพลงคุยกันทะเลาะกันบ้างเป็นแบบเนี้ยจนจบทริปทุกครั้งเลยค่ะถึงจุดมุ่งหมายเราก็พักยกมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะไหนเปิดก็ขอแวะก่อนเลย
ไปค่ะระหว่างเดินทางนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวข้างทางคือเป้าหมายค่ะ เลยค่ะ
เรามาที่ก๋วยเตี๋ยวไทยเฮือนนะคะทุกคนเป็นร้านบ้านๆที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำและก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เราสั่งไปก็จะเป็นเส้นเล็กน้ำตกค่ะ ทุกคนน้ำซุปคือเข้มข้นนะคะ เส้นก็คือเหนียวนุ่มเลย อีกเมนูหนึ่งก็สั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำอร่อยทั้งสองเมนูเลยค่ะ พิกัดที่เราแวะมากินก็จะอยู่บ้านสนามบินจังหวัดสกลนครถ้วยหนึ่ง35 บาทเองค่ะ มาก็แวะมาได้นะ กินอิ่มแล้วก็เดินทางต่อกันเลยค่ะ ระหว่างที่เดินทางก็ขอฟินกับธรรมชาติข้างทางไปก่อนนะคะก็ฤดูฝนทำให้ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีกันหมดเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกสบายตามากๆเลยค่ะ วันที่เรามาเป็นวันธรรมดาค่ะ คนสัญจรก็ไม่ค่อยเยอะแต่การเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะรถเล็กถนนหลายทางแคบมากเลยค่ะ ระวังระวังกันไว้ก็ดีค่ะ ในทุกๆวันของการเดินทางมักจะมีคำถามขึ้นมาว่า กินอะไรกันดี ปัญหาโลกแตกมาก สุดท้ายก็ต้องก๋วยเตี๋ยวแหละ ซึ่งก็เป็นคำถามเดิมคำตอบเดิม แต่ที่เปลี่ยนก็คือสถานที่และเวลาตอนนี้การเดินทางก็ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะ เวลาใกล้ถึงจุดมุ่งหมายก็จะรู้สึกว่า mission complete เพราะแต่ละที่ที่ไปต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดจะใช้ GPS อย่างเดียวเลยค่ะปักหมุดทุกจุด แต่ GPS พาอ้อมหนักมากก็มีพะวงไปตลอดเส้นทางเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะคะ ที่ต้องเลี้ยวซ้ายก็จะอยู่ติดกับร้านโทรศัพท์ชินวาเทลอากาศอำนวยขับเข้าไปไม่ถึง 500 เมตรก็จะถึงแล้วค่ะ คาเฟ่ก็จะอยู่ด้านขวาเลย ใกล้จุดมุ่งหมายมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องขับช้าๆ
ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไปข้างล่างไม่ใช่ <laughs> ลงไปร้านนะคะว่า บรรยากาศจะเป็นประมาณไหนมีอะไรให้เราสั่งบ้างนะคะโอเคไปเลย ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะมิตรไทย Coffee อยู่อากาศอำนวยเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปสั่งเครื่องดื่มกันหลังจากที่กินข้าวเช้ามาแล้วนะคะ
พอมาถึงนะคะเราก็ไปที่เคาน์เตอร์ได้เลย ตรงที่ติดกับเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ละค่ะ เมนูที่นี่นะคะ ราคาไม่แรงเลยสั่งไปก็จะเป็นโกโก้เย็นแล้วก็อเมริกาโน่ค่ะ
ที่
ชอบการเดินทางที่อยู่ในช่วงวันธรรมดามากๆเลยค่ะ
อีกอย่าง
เป็นคนชอบไปสถานที่ที่คนไม่ค่อยเยอะที่ที่คนไม่ค่อยแออัดทำให้เป็นส่วนตัวดีค่ะ
สถาน แล้วเรา
ก็เป็นคนชอบถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ไม่อยากจะรบกวนใครเลยขอเที่ยวในวันธรรมดาดีกว่าค่ะ
ก็
นั่งสักพักเครื่องดื่มเราก็ได้แล้ว พอได้เครื่องดื่มก็ขอนั่งชิลอินกับบรรยากาศไปก่อนนะคะ ที่นี่ก็จะให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ ประมาณว่านั่งชิลๆกินกาแฟที่หน้าบ้านตัวเอง พักผ่อนในวันหยุดไลฟ์สไตล์ของเราก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะละค่ะ
เนี่ย
ชีวิตประจำสัปดาห์ทีไรก็ต้อง
หยุด
search หาคาเฟ่ที่จะไป
สำหรับ
เราเวลาไปคาเฟ่ไม่ใช่แค่จะไปถ่ายรูปนะคะ เราชอบบรรยากาศนั่งจิบกาแฟ นั่งจิบโกโก้แล้วก็นั่งคุยกัน คุยแบบเรื่อยเปื่อย ไม่มีจุดลง คุยแบบไปเรื่อยๆ คิดอะไรออกก็คุยเรื่องนั้น บางทีชีวิตก็ไม่ต้องอะไรมากหรอกค่ะความสุขให้ตัวเองในทุกๆ
ค่ะ
ครั้งที่มีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตาม มีคนเคยบอกว่าให้ลองพูดชื่อคนที่รักสัก3ชื่อ หลายๆ คนก็ตอบมา อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือคนรู้จัก แต่คนที่เรารัก1ใน3ชื่อที่พูดออกมา ไม่มีตัวเองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมรักตัวเองนะคะ มาดูอีกมุมของคาเฟ่บ้างค่ะ มุมนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบเหมือนนั่งชิลอ่านหนังสือวิชาความรู้กันไป
หรือ
แต่สำหรับสายคาเฟ่อย่างเราทุกมุมคือที่ถ่ายรูปทุกมุมก็คือที่ทำคอนเทนต์
และ
รู้สึกว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะคะในชีวิตที่คาเฟ่กันต่อค่ะตรงนี้นะคะเขาก็จะประดับด้วยต้นไม้สีเขียว
กลับมา มุม
ให้ความรู้สึกร่มรื่นแล้วก็สดชื่นมากยิ่งขึ้นเราก็จะพาไปอีกที่หนึ่งค่ะ
จากนี้
สิ่งนี้แหละที่ทำให้เราอยากมาที่นี่บ้านคนที่บรรยากาศดีมากๆล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา
เป็น
และมีสะพานข้ามเพื่อที่จะเข้าบ้านค่ะสอบถามพี่ที่ร้านกาแฟ
ค่ะ
แกบอกว่าบ้านนั้นเป็นบ้านของพี่สาวแกเองค่ะ เราก็เลยขออนุญาตไปถ่ายรูปก็โอเคค่ะ
แก
งั้นเราไปกันเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปถ่ายตรงสะพานนะคะ ซึ่งเป็นสะพานทางเข้าบ้านของเขานะ เราก็มาถ่ายแค่ตัวรอบๆด้านหน้าของตัวบ้าน ก็จะเป็นทางนี้นะคะเพราะว่าตัวบ้านเขาแบบชิคมากอินดี้มากนะคะสวย เรายิ่งแบบเจอเนี่ย ท้องนาทุ่งนาที่มันเป็นสีเขียวแบบเนี้ยโอ้ทุกคนยิ่งสวยเลยถ้าใครมีโอกาสได้มาช่วงที่เขากำลังทำนาอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย มาเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ หลังจากทัวร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินทาง ไม่รู้จะไปไหนต่อ เพราะว่าเห็นคุณชายบอกว่า หิวข้าวอีกแล้ว ใครอยากมาก็มาได้นะคะ ที่อากาศอำนวยมิตรไทย Coffee นะคะ แล้วก็ อีบ้านนอกแลนด์นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย